ป้ายนี้ดังทั่วเกาหลีกองเชียร์ไทย เข้าไปเชียร์พรพรรณติดขอบสนามแข่ง การย้ายไปร่วมทีมฮาวาซอง IBK อันทอสสโมสรในวอลเลย์บอลลีกหญิงอาชีพเกาหลีใต้ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตสาวทีมชาติไทย กลายเป็นที่จับตาของบรรดาสื่อแดนโสม ซึ่งแม้ผลงานของต้นสังกัดเจ้าตัวในช่วง 3 เกมแรก จะยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย แพ้มา 3 เกมติดต่อกัน แต่สื่อเจ้าถิ่นก็ให้ความชื่นชม ในฝีมือมือเซตของสาวไทย หลังมีผลงานการเซตบอลยอดเยี่ยม โดยเกมล่าสุด ทางด้าน IBK Antos จะเป็นฝ่ายแพ้ให้กับ GS Caltex Seoul 1-3 เซต แต่ทางด้านสื่อกีฬาชื่อดังก็ได้ทำข่าวว่ามีแฟนชาวไทยเข้าไปให้กำลังใจนักตบลูกยางสาววัย 30 ปี ถึงในขอบสนาม แฟนกีฬาทั้งสองคนชูป้ายให้กำลังใจพรพรรณด้วยภาษาเกาหลี ภาษาไทย และธงชาติของทั้งสองประเทศ แม้ตัวหนังสือภาษาเกาหลีจะคดเคี้ยว แต่มันก็แสดงออกถึงความตั้งใจของพวกเขา ซึ่งเมื่อพรพรรณเห็นเธอก็โบกมือ และยกมือไหว้ขอบคุณ ถือเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนรู้สึกประทับใจ และเต็มไปด้วยรอยยิ้มกับกำลังใจจากบ้านเกิดของเธอ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ